สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,673.87 จุด ติดลบไป 4.64 จุด หรือว่าลดลงไป 0.28% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 73,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ และก็ปิโตรเคมี โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Delta บวกขึ้นมา 4.58% NEX บวกขึ้นมา 6.55% ก็เป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องตามกระแสหุ้นเทคโนโลยีของต่างประเทศที่มีการปรับตัวกันขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้ยังได้มาตรการ EV ของบ้านเราเข้ามาช่วยหนุนอีกด้วย ทางด้านของ GLOBAL วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.59% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็ได้แรงหนุนมาจากช่วงของ High Season แล้วก็เรื่องของการขายวัสดุก่อสร้างเข้ามาช่วย ทางด้านของ BYD วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.82% ก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้จะกลับมาเทิร์นราวมีกำไรได้ โดยได้แรงหนุนมาจากรายได้ของธุรกิจหลักทรัพย์ แล้วก็รถบัส EV ทางด้านของ ICHI วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.65% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 1 ปี 65 นี้ จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น รับกับช่วงของ High Season แล้วก็ยังเตรียมที่จะเปิดตัวเครื่องดื่มใหม่ในกลุ่ม CBD และก็กลุ่ม SCD อีกด้วย ทางด้านของ JUTHA วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.80% ก็มีการเตรียมที่จะเปลี่ยนธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนชื่อธุรกิจเป็น BIOTEC ทางด้านของ ONEE วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.08% ก็คาดว่าปี 65 นี้ผลประกอบการจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่น โดยได้แรงหนุนมาจากเม็ดเงินโฆษณาที่กลับมาฟื้นตัวขึ้นได้อีกครั้ง ทางด้านของ AIT วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 11.11% ก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้แรง ก็มาจากการประมูลงานในปีนี้จำนวนมากจากที่เลื่อนมาจากปีที่แล้ว ซึ่งก็จะช่วยให้แบ็กล็อกนั้นเพิ่มกันขึ้นมาค่อนข้างมาก แล้วก็จะทยอยรับรู้รายได้ในปีนี้จำนวนมากเช่นกัน PMTA วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.62% ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาปุ๋ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ช่วยหนุนมาจิ้นให้ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้แรง ทางด้านของ FN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.86% ก็มีการร่วมมือกับทางด้านของซิงเกอร์เป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Singer FN Living Space ซึ่งก็จะเข้าไปรุกตลาดค้าปลีก แล้วก็มีการขยายฐานลูกค้าเพื่อที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าคนกรุงเทพ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ THG ราคาหุ้นติดลบไป 6.86% วิภาติดลบไป 5.19% รามติดลบไป 2.13% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรแล้วก็ sell on fact กันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ปรับตัวกันขึ้นไปได้แรง ก็รับจากข่าวที่ร่วมทุนกันพัฒนาโรงพยาบาลธนบุรีรังสิต ทางด้านของ KSL วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.79% ก็เตรียมที่จะซื้อหุ้น BBGI เข้าพอร์ตเพิ่มเติมอีก ทางด้านของ Land and House วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.14% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างมาก ทางด้านของ SPCG วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.25% เพราะว่าขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ราคาหุ้นละ 55 สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ